เอาละค่ะสายๆเราก็มาหา breakfast ทานกันนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันที่เมืองโฟล์กสโตน เมืองเล็กๆ ติดชายทะเลของเกาะอังกฤษ ตึกสีสันสดใสด้านหน้าเนี่ยแหละคือจุดหมายปลายทางในวันนี้ของเรา ถนนคนเดินแห่งนี้มีชื่อว่า Creative Quarter นะคะ เป็นแหล่งที่ชาวท้องถิ่นออกมาช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยทานอาหารพบปะเพื่อนฝูงกัน ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Steep Street หรือแปลเป็นไทยว่าถนนทางชันตามลักษณะของที่ตั้งร้านเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาดู breakfast สไตล์ยุโรปนี่มีอะไรกันบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์ขนมปังแซนด์วิช wrap ฮอทดอก พวกเครื่องดื่มร้อนนะคะ ที่นี่ตกแต่งสวยมากเลยเป็นสไตล์ห้องสมุดค่ะหนังสือเยอะมากเป็นที่นิยมมาก วันนี้เปิดเกมแก้วแรกด้วยคาปูชิโน่แก้วโปรดแก้วประจำ ส่วนสาย healthy ของเราก็น้ำเปล่าบรรจุกระป๋องค่ะจัดไป ส่วนนางเอกอย่างเรายามเช้าก็ต้องจัดน้ำส้มคั้นสิคะ อาหารมาแล้วค่ะมีเบเกิลแฮมชีส English Puff Pie และก็ครัวซองแฮมชีสค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับสาย healthy นั่นไงหยิบขึ้นมาแล้วแอลกอฮอล์เจลล้างมือค่ะ รักษาความสะอาดสุดๆ